สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเกษตรจินดาก็จะพามาเที่ยวสวนทุเรียนนะคะ ของพ่อยมคำยอดนะคะ เกษตรกรคนเก่งนะคะตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะคะ สำหรับสวนทุเรียนนะคะ ปีนี้ก็ให้ผลผลิตเป็นปีที่2แล้วนะคะ นี่นะคะ เรามาดูความอุดมสมบูรณ์ของต้นนะคะ แล้วก็ของผลนะคะ นี่ดูใบนะคะ อันนี้นะคะ ใบ เขียวสวย ต่อไปเข้าไปดูผลกันนะคะ ให้ผลผลิตเป็นปีที่2นะคะ จากการเดินสำรวจนะคะ ก็ ติดผลนะคะ150ต้นเนี่ย ติดผลประมาณ100ต้นนะคะ ต้นละประมาณ 40-50 ลูกนะคะ เนี่ยลูกก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ2 โล 3 โลนะคะ นี่ ดูสิคะ อุดมสมบูรณ์มาก